คำว่ายากในภาษาเกาหลีนะคะ ก็คือคำว่า 어렵다 어렵다 ทีนี้คำว่า 어렵다 เวลามาพูดเป็นโยก็จะเป็น 어려워요 어려워요 ที่แปลว่ายากนะคะ จริงๆคำนี้ก็ใช้ในหลายกรณีเหมือนกันนะคะ จะแปลว่ายาก แปลว่าเหนื่อย หรือแปลว่ายุ่งยาก หรือเจ้าปัญหาก็ได้ อย่างเช่น กรณีแรกที่แปลว่ายากนะคะอย่างเช่น 한국어 어려워요 한국어 어려워요 한국어 ก็แปลว่าภาษาเกาหลีนะคะ ส่วน 어려워요 ก็แปลว่ายาก ก็จะแปลว่าภาษาเกาหลียากค่ะ 한국어 어려워요 ภาษาเกาหลียากค่ะ 시험이 어려워요 นี่ก็จะแปลว่า สอบยากค่ะ 시험 แปลว่าสอบนะคะ어려워요 ก็แปลว่ายาก ก็จะแปลว่า สอบยากค่ะ 시험이 어려워요 สอบยากค่ะ หรือเราจะบอกว่าอันเนี้ยมันยากค่ะ อันเนี้ยอันทำยาก ก็จะเป็น 이거 어려워요 이거 어려워요 อันนี้ก็จะแปลว่าอันนี้มันยากค่ะ หรือจะใช้พูดในเวลาที่ทำงานแล้วเราจะบอก หัวหน้าหรือเถ้าแก่ว่าอันนี้มันทำยากค่ะ ก็ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ ก็บอกว่า이거 어려워요 ได้เลยนะคะ ก็จะแปลว่า อันเนี้ยมันทำยาก อันเนี้ยมันยากค่ะ이거 어려워요 ต่อไปความหมายแบบที่สองนะคะ ที่แปลว่ายากหรือลำบากอย่างเช่น 형편이 어려워요 형편이 어려워요 형편 ก็คือฐานะความเป็นอยู่นะคะ어려워요 แปลว่ายากทีนี้พอมาใช้แบบนี้ก็จะแปลว่าการฐานะการเป็นอยู่นะคือลำบากนั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้จะแปลว่าฐานะการเป็นอยู่นะคะลำบากนั่นเอง형편이 어려워요 ฐานะการเป็นอยู่ลำบากค่ะ หรือ 사정이 어려워요 사정이 어려워요 ก็จะแปลว่าสถานการณ์ลำบากค่ะ 사정 แปลว่าสถานการณ์นะคะ ส่วน어려워요 ก็แปลว่าลำบาก ยากลำบากนั่นเองนะคะ ก็จะแปลว่าสถานการณ์ลำบากค่ะ사정이 어려워요 หรือแบบที่3นะคะ ก็จะแปลว่ายุ่งยากเจ้าปัญหา อย่างเช่น 성격이 어려워요 성격이 어려워요 อันนี้จะแปลว่า นิสัยยุ่งยาก นิสัยเจ้าปัญหานั่นเองนะคะ 성격 ก็แปลว่า นิสัยส่วน어려워요 ตัวนี้ก็จะแปลว่ายุ่งยากเจ้าปัญหานั่นเอง ก็จะแปลว่า นิสัยยุ่งยาก นิสัยเจ้าปัญหานั่นเองนะคะ성격이 어려워요 หรืออีกคำหนึ่งที่จะแปลว่าเป็นคนเจ้าปัญหาก็จะเป็น어려운 사람 어려운 사람 ก็จะแปลว่า คนเจ้าปัญหาคนยุ่งยาก คนยากนั่นเองนะคะ ก็คือคนเจ้าปัญหานั่นแหละ어려운 사람 นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำว่า어렵다 หรือ어려워요 นะคะ ที่แปลได้ ใช้ได้ในหลายกรณีเหมือนกันนะคะ ที่แปลว่ายาก ยุ่งยาก เจ้าปัญหานะคะ어려워요.